อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตัง อัต ถังสุเอกมันตเอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควันโตภควโต สันติเกเออิมัง คาทังอภาสิ มหามหาสมโยปวนัสมิงเทวกายา สมคตา อะคะมันมหังอิมัง ธัมมสมยัง ทิขิตาเยวะอะ ปะระชิ ตะตะตะสังมันติ อัทโข ปะละ อะปลาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตะละภิกขโวสมะทะ หังสุ จิตตัง อัตโนอุชุกมะ กะมะกังสุสาร ทีวะเน เนตานิ คะ เหตวาอิน ทรี ริชานิละ ลักขันติ ปันทิตาติ อัทโขปะ อะปลาเทวตาภควโตสันติเกอิ มังคาทังอภาสิ เชตวา คีลังเชตวาปะลีสังอันทะคีลัง โหสัจจะมะ เมชาเตจรันติสุทาวิมลา จักขุมาตาสุทันตาสูสุนาคาติ อัทโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเนเสคตาเสคตาเสนเตคัส คะคมิสสันติ อปายะภูมิปหายะมนุสังเทหัง เทว กายังปริปูเรสัน ตีติ ภ อะทะโขภควาภิกขุอามันเตสิเย เยปุเนนะ ภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุโส เทวตาสันนิปติตาโหติ ตะภา ตะคาคตังทันส นายะภิกขุ สังฆจะ เยปิเตภะ คะเว อะเหสุ อตีตมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตังเอตปะละมาตะละ เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุ เสยยถาปิ ไมหังเอ ตะละ หิ เยปิเต ภิกขเว ภ วิสันติอนาคต มันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตา นังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตา วมิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตะละหิ อาจิสิ สา สิกสสามิภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตต สิ สิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาถ สาธุ กังมะ มะนะสิ กะโรธภาลิ ภาสิสามีติ เอวังภ วันติวันเตติโคติภิกขุภควันโต ปัญจโสสุภควาเอตะ ทะ โวจะ อะไร สิโล สิโลกะมนุ กันสามิ ยันทะมุมา ตสสิตาเยสิตาคีรี คัมภลังปะหิตานตาสมาหิตาปุทูสิหาวะ สัตลีนา โหโลมหังสาภิสัมภูโน โอทา ตมะนะสา สุทธาวิ ปัสสันนะมะนาลีวิลาภิโยปัญจเสตะ สั สัตตวา เว เนกาปิ ละวัฏ เวตะโต อามัตอามันตลิสัทธาสาวะเกสาละเนระเต เทวกายาอภิ กันตาเต วิ ชานาถภิกขโวเตจะ อาตัปปะมะกะ ลุงสุตวาพุทธัส พุทธัสสะสารนัง เตสัมปาตุละหุญาณังอะมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสะสตะมันทักขุงสะ สหัสสะอัฏฐ สัตตลิงสเตเอเกสหัสสานัง อะมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภา พุดาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะ วะวะ ขิตวานะจักขุมาตะโตอามันติ ตะตะยิ ตะยิสัทธา สาวเกสารเนระเตเทวากายาอภิ ทันตาเตวิชานาถ ภิกขโวเย โวหัง กิ ตะ ยิสามิคิลาหิ อนุปุ อนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขากุมมา กาปิ ละวัฏวา อธิมันโตชุติมันโต วันนะวัน วันนะ วันนะวันโต ยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิตังวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตต วันนิโน อธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิลาติ สา สะหัสสา ยักขานัน นานานานันตะวันนิโน อธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโน โมทมานา อะภิกามุง ภิกขุโน สะ มิติวนัง อิเจเตโสภะสะสะหัสสา ยักขานันนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโน โมทมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวลัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานันตวัน นิโน อธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโน โมทมานา อะภิกามุง ภิกขุ นัง สมิตังวะ นัง กุมภิโลราชานะคิโตโก เวปุสสะระนิ เวสนัง วิโยนังสตระ สตสหัสสัง สตสหัสสังยัคขานัง ปะยิปุสาสติ กุมภิโลราชคะหิโกโสปะคะ สมิติงวนังปุริมัจจทิสะ ราชาทะตะ รัตโธปาสาทิสติ อันธัมพานังอาธิปาติ มหาราชายะสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะภะหะโว อินทานา อินนามามหานพลา อัตถิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิ อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะ ทิสังราชา วิ รุณ วิรุฬโห ตัปปะสะ ตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุณตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยัสสัสสิโน โมทมานาอภิ กามุงภิกขุนังสมิตัง สัมมิติวนัง มัชฌิมัญชะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทมา นามหามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัส สิโน โมทมานา อภิกา มุงภิกขุโนภิกขุนังสมิติวนัง อุตลัญจะทัสสังราชากุเวโร ตัปปสาสติยัคคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหโว อินทมานา มหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติวนังปุริมะทะสัง ทะตะ ลัทโถ ทักขิ เนนะวิรุหโก ปัญ ชิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตลัง ทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัตตเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคู วัญจนิกาสถามายา กุเต ถุเว เนสุ วิทู จะภูโตสหฉันทโน กามเสโท จะ กินนุมันถุ นิมันถุ จะปนะโถโอป มัตโนจะเทวสุโตจะมาติ ตริจิตสเตโนจะคันทโพ นะโพราชานะโนสโพ อาคูปัญจะสิโขเจวะ ทิมพะโลสุ วัจจสาเอเต จันเยจะ ราชาโนคันธัพพาสหราชูภิ โมทมานาอภิกามุง พินุภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูนะภสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมภรัตตสตะละละอาคูปายาคาสหยาติภิ ยานุยามุนาทะตะลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะโสปาคะสมิติงวนา เยนาคราเชสหสา หรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสานามังอภยัน ตาอภยันตทานาค ราชานามาสิ สุปัน นโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุป วันหยันตานาคาสุปันนาสะระ นะมะกังสุพุทธัง ชิตวาวชิหะ ระหะเตนะสุมะ สุ สะมุทังอสุราสิตา ภาตะโลวาสะวัตเตเสเต อิทธิมันโตยะสัสสิโน กาละ กัญชามหาภิสมา อสุราธานะเว ขสาเวปจิตติสุจิต ติจะปะ หาลาโทนะมุจีสห สัตตจะ ภลิปุตตานังสัพเพเว โรจ นามกา สันไน หิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัน ทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโป เทวา ปะฐะวี จะ เตโช วาโย ตะ ถาคะมุง วะรุณาวะรุณาเทวา โสโม จะ ยะสะสา สะหะ เมตตากะรุณายายิกา อาคูเทวา ยะสันสิโน ตะ เสเต ทะสะทากายะสัพเพ นานันตะวันนิโน อธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง ยะสะ ทิงวะนัง เวทู เวนทูจะเทวาสหสีจะ อะสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยันสุ สูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขันตานิปุรักขันติวาอาคูมันทวะ ลาหะ ลา มันทะละลาหะกาวะสู นังวสาวะสะโว เสโทสโกโปภาคะปุรินท โทตะทะเตทะเสเต ทะสทากายาสัพเพ นานันตวันนิโน อธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูสหภูเทวาชะละ มัค คิริ ขาลิวะ อริ ทกาจะโลชาจะ อุมมา ปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะจุริ ลาอาคูอาคูวาสวเนนิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานันตวันนิโนอธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะ สสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิตังวลัง สมากาสะ มหาสมานามานุสามานุ นุสุตตมา ขิ ทา ปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุสิกา อะทาคูหะ หะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปะละคามหาปาละคาอาคูเทวา ยะสันสิโน ทะเสเตสะทะสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยะสสิโนโมทมานา อภิกามุภิกขุนังสมิตังวนัง สุกา กะลุมหาอรุณาอาคูเวคะสนะสาสหะ โอทายะคัญญหาปาโมก ปาโมขาอาคูเทวาวิ จักขนาส สทามันตาหาละชยา หาละขชา มิสกาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปนุโนโยทิสาอภิวสิสติส ทะเสเตทะสถากายาสพเพ นานันต วันนิโนอภิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขเมยาตุ ตุสิตายามา กันทกาจะยะสันสิโน สัมพิตกาลามะเสถา โชตินามาจะหะสวา นิน มานะละติโนอาคู อะทาคูปะริมิน มิตาทะเสเตทะสทากายาสพเพ นานันตะวันนิโนอภิมันโตจุติมันโต วันนพันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุ นังสมิตังวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานันตวันนิโน มา นามันวะเนยะอาคันจุเย จัน จันเยจันเยสัทธิสาสหัง ปะวุส ชาติมัคคีลัง โอคะ ตินะมะนาสวังทักเขโม คะตะลังนาคังจันทังวะ อสิตาตินังติตัง สัพพะหัมมาปะละ มันโตจะ ปุตตาอิทิมะโตสห สันนัง กุมาโลติโสจะโสปาคะสมิ ติงวะลังสหัสสะ ธัมมโลกานังมหา ธัมมา ภิ ติทติ อุปมันโนชุติมันโต พิสมากาโวกายโยยสัสสิโส ทะเส ทะเสทะ อิสลาอาคู ปัจเจกวสวันติโนเตสัจจมัชชโตอาคาหา ลิโตปาริ วาลิโตเตจะสัพเพ อภิกันเตเสนเถเทวาสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิ ปัสสะ กัสสะ กัหัสสะมันทิยังเอทะ คัน นะ หะทะพันธะทะ ลาเคนะพันธมัตถุโอสมันตาปาลิ วาเล ทะมาโวมุ จิทะ โกกินังอิทิ ตันทะมหาเสโน กันนะหังเสนังปะ อะเปสะเสปานินาตะละมะ หัจจะสลัง กันตวานะ เพวะเพละวังยะ ถาปาลุสโกเมโข ธะนะยันโต สะวิชุโก ตะโถโส ปัญจุทาวติ สังกุโธอะ สยังวะเส ตัญจะสัพเพ อภิ ญายะ วะ วะวัคขันตวานะจักขุมา ตะโต อามันติ อามันตะ อามันตะยิ สัทธาสาวะเกสาละเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชา นาถภิกขโว เตจะ อา ตัปปะมะ กะลุง สัตวาพุทธัสสะสาระ สาสนัง วีตะราเคหิปกามุง เนสังโล มัมปิ อิ ชินชะยุงสัพเพ วิชิตสังฆามาภยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะ เนสุตาติ